บทที่ห้าสิบ มิสซิสโลชา มองบุรุษตรงหน้านิ่งๆ สีหน้าสีตาของเขาบอกแววกังวลไม่น้อย เมื่อกล่าวสืบไปว่า ดูๆก็เหมือนเอมิลจะทำทุกอย่าง เป็นทุกอย่างที่พ่อเคยเป็นมาแล้ว บางเรื่องเหมือนเขาจะพยายามเอาชนะให้ตัวเองดีกว่า เก่งกว่าพ่อด้วยซ้ำ ผมน่ะเคยบอกเขาว่าพ่อตายไปแล้ว แกไม่ลุกจากหลุมมาพูดให้เขาใจเสียอีกหรอก เขาก็ไม่ค่อยจะฟังสักเท่าไหร่หรอกครับ ผู้สูงวัยกว่าพยักหน้ารับ ออกจะเห็นอะไรรางๆที่เกี่ยวกับความเป็นไปของบุรุษที่ปาสกวันกำลังเอ่ยถึงทีละน้อยทีละน้อย จริงอย่างที่คิดนั่นแหละ เธอบอกตัวเองเงียบๆ การแสดงออกของเอมิลิอาโนเท่าที่สังเกตเห็นอย่างใกล้ชิด เมื่อเธอมาอยู่ในบ้านเมืองของเขาอย่างนี้ บอกให้รู้ว่าเขามีปัญหาบางอย่างสะสมไว้ในใจ และความรู้สึกไม่น้อยทีเดียว ถ้าปาสกวันไม่เล่าให้ฟัง เธอก็คงจะงงเป็นไก่ตาแตกอยู่เหมือนกัน คนที่นี่เขาชอบกีฬาโลดโผนแบบนี้กันทั้งนั้นไม่ใช่เลยจ๊ะ ปาสกวัน เธอเอ่ยขึ้นในที่สุด ครับ คนที่ชอบดู แล้วก็พวกที่เล่นเป็นอาชีพ เป็นทางทำมาหากิน แต่เอมิโลเขาไม่ได้ชอบเล่นชอบดูอย่างคนอื่นๆธรรมดาหรอกครับ ผมว่าเขาใช้มันเป็นอาวุธสู้กับพ่อแข่งกับพ่อ ทุกครั้งที่เขาทำอย่างนั้น ผมรู้ว่าเขาไม่สนุกนักหรอกนะครับ เซนโยรา ผมว่ามันทรมานเขามากกว่า เขาพูดให้ฟังอย่างนั้นหรือจ๊ะ เปล่าครับ แต่ผมก็เดาๆเอาเอง ทุกครั้งที่เขาไปแสดงกีฬาโลดโผน ผมก็ไปให้กำลังใจ ให้เขารู้ว่าเขาเก่ง หวังจะให้เขาพอใจสักที แต่เขาก็ไม่ยักก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนคนอื่น มันเหมือนไม่อิ่มนะครับ ปาสกวัน ถอนใจยาว ก่อนจะกล่าวสืบไปว่า เซนโยราอยู่ไปอีกนานๆ จะรู้จักเขาดี อย่างที่ผมพูดนี่แหละครับ ตอนนี้เขาพูดพูดว่าอยากจะหัดสู้วัวแบบเรโอเนอาโด แบบโปรตุเกสยังไงครับ เซนโยราเคยเห็นหรือเปล่า ไม่ ไม่เคยหรอกจ้ะ มิสซิสโลชาส่ายหน้า เขาบอกผมว่าเขาอยากเป็นนักโบราณคดี เพราะเขาอยากรู้เรื่องผู้คน แล้วก็อะไรอะไรที่เคยเป็นเคยมีที่นี่ ผมน่ะยังดีใจว่าเขาจะได้ไปขุดไปค้นของโบราณ จะได้ลืมลืมเรื่องเสี่ยงตายสักที แต่เขาไม่ยักกะลืมหรอกครับ เห็นไหมล่ะครับเซนโยรา ตั้งแต่เขาเรียนจบกลับมาที่นี่นา เขาหยุดซะเมื่อไหร่ ชาริอาดาทุกนัด คอริดาสเกือบจะทุกอาทิตย์ เขาบอกเธอหรือเปล่าว่า จะไปเรียนสู้วัวแบบโปรตุเกสเมื่อไหร่ ผมยังไม่ทราบหรอกครับแต่วิธีสู้วัวแบบนั้นเขาทำกันบนหลังม้าแล้วก็ต้องฝึกต้องเก่งจริงๆทั้งม้าทั้งคนแหละครับเซนยอร่าเคยได้ยินชื่อคาร์ลอสอาลูชาไหมครับนั่นก็เป็นเรโอเนวาดอร์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งนาผู้หญิงก็มีอย่างกอนซิต้าซินตรอนผู้หญิงเปรูเวียนคนนั้นน่ะก็เป็นนักสู้วัวที่มีชื่อทั้งแบบสเปนแล้วก็แบบโปรตุเกสก่อนจะเลิกอาชีพนั้น เอมิล อาจจะชอบผจญภัยเสี่ยงตายแบบนั้นก็ได้นะปาสกวัน ถ้าเขาทำเพราะความสนุกก็ไม่เป็นไรสิครับแต่ผมรู้ว่าเขาไม่สนุกเขาเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งครับมันทรมานเขาผมรู้ ฉันพอจะเข้าใจละมิสซิสโลชาถอนใจยาว นี่เขาจะรู้ไหมว่ามีคนห่วงเขาหลายคนเหมือนกัน ถึงรู้ก็เท่านั้นแหละครับ ปาสควันหัวเราะด้วยท่าทางเนือยๆเต็มทีก่อนจะถามว่า คุณจะดูเอมิลกระโดดหน้าผาเมื่อไหร่ล่ะครับ เขาเริ่มแสดงทุกคืนคืนละสี่ครั้งนะครับ สามทุ่มสิบห้าสี่ทุ่มสิบห้าห้าทุ่มครึ่งแล้วก็สองยามครึ่งตอนนี้เขาไม่อยู่ เอาเขาไปไหนล่ะจ๊ะมิสซิสโลชาขมวดคิ้ว อยู่ที่ปราซาเดอโตโลสครับสนามสู้วัวหน้าหนาวอย่างนี้ที่นี่มีสู้วัวทุกอาทิตย์พอเสร็จจากที่นั่นเขาถึงจะมาที่นี่ผมก็ยังดดีใจหน่อยนึงว่าเขาจะหยุดกีฬาโลดโผนแบบนี้สักพักก็ตอนไปทำรายงานเขียนหนังสือเกี่ยวกับพวกเอสเต็กที่เตโปชตรานั่นแหละครับ น่าเสียวไส้อยู่นะ ผู้สูงวัยกว่าพึมพำอย่างอดไม่ได้ ช่องเขาระหว่างหน้าผานี่ก็แคบนิดเดียวเห็นข้างล่างก็ต้องแยะนะปาสกวัน กลางคืนทะเลมืดออกจะตายเขาใช้ไฟช่วยพอจะได้ไหมครับสว่างจ้าไปทั้งสองด้านเหมือนกลางวันทีเดียวความจริงเอมิโลกับพวกคลาวาดิสตานี่เขาก็กระโดดกันมานานเต็มทีนะครับแต่ผมก็อดห่วงห่วงไม่ได้ ปาสกวันเดินไปชะโงกที่ริมหน้าผา อาหารเย็นของโรงแรมนี้ เขาจัดแบบระเบียงข้างนอกมองเห็นคลาวาดิสตาพอดิบพอดีเชียวครับเขาบอกเธอถ้าเซนยอร่ากับเซนยอด็อกเตอร์ไม่ไปกินเย็นที่อื่นอาหารที่นี่ก็ไม่เลวนักหรอกแถมได้ดูเขากระโดดหน้าผาลงมาทะเลทุกๆชั่วโมงจนกว่าจะพ้นสองยาม น่ากลัวกว่าตอนไปดูเขาสู้วัวอีกนะ มิสซิสโลชาพึมพำออกไป ด็อกเตอร์ออสการ์เดินกลับมาทางสระน้ำของโรงแรมพอดี เป็นไงคะเห็นอะไรบ้างไหม เฟรโลหันไปถามสามี เขาส่ายหน้าช้าๆเห็นแต่น้ำทะเลซัดขึ้นลงนะสิแซมทำท่าจะกลัวๆอีกแล้ว สายแก้วนั่งลงบนเก้าอี้ตัวที่ว่างไม่พูดไม่จาอะไรแม้แต่คำเดียวปาสวันถอนใจลึกก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า เขาฝึกมานานแล้วล่ะครับกะถูกว่าจะต้องกระโดดลงตรงไหนตอนน้ำทะเลซัดขึ้นหรือว่าลง ช่องเขาตรงนั้นมันไม่กว้างเลยมิสซิสโลชายังบ่นอุบอิบอีกต่อไป น้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่ไม่ใช่หรือ ครับเสียงปาสกวันรับคำ สายแก้วยังคงนิ่งฟังเงียบๆดุจเดิม หล่อนไม่เข้าใจเลยสักนิดเดียวว่าทำไมเอมิลถึงสนใจกับกีฬาโลดโผนเสี่ยงตายชนิดนี้เสียเหลือเกิน เอมิล ด็อกเตอร์ออสการ์ร้องเรียกออกไปนั่นแหละทุกคนจึงหันขวับ เขาจริงๆนั่นแหละสายแก้วบอกตัวเองสีหน้าสีตาเขาไม่ได้แจ่มใสเบิกบานเท่าไหร่นัก ไม่ได้ไปที่สนามสู้วัวหรอกหรือเอมิโล ปาสกวันถามน้องชาย เขาสั่นศีรษะเบาๆเปล่ามาที่นี่เลยเขาไม่มีคนช่วยกระโดดตอนรอบสามทุ่มสิบห้า ด็อกเตอร์ออสการ์มองหน้าคนพูดนิ่งๆชั่วครู่ก่อนจะถามยิ้มยิ้มว่า เธอไม่นึกกลัวบ้างหรือไงเอมิล คนที่นี่เขาบอกฉันว่าหน้าผาสูงจากน้ำทะเลตั้งสามสิบห้าเมตรเชียวนะช่องเขาตรงนั้นก็แคบนิดเดียวน้ำก็ไม่ลึกมากอย่างนั้นหรือเปล่า ครับ เสียงของเขาขรึมจัดจนคนฟังรู้สึกไปตามๆกันขณะตอบว่า แต่กระโดดจนชินแล้วก็รู้ว่าจะต้องกะเวลาน้ำทะเลซัดขึ้นมาถึงจะกระโดดลงไปอย่างหนึ่งแล้วก็จุดที่จะกระโดดอยู่ตรงไหนถ้าคนไม่เคยมันก็เสี่ยง ถึงคนคุ้นๆฉันก็ว่าเสี่ยงอยู่ดีนั่นแหละเอมิล มิสซิสโลชาอดเสริมขึ้นไม่ได้ สนุกหรือว่าเพราะอยากได้เงินลงทุนเรื่องม้าเรื่องอะไรเพิ่มเติมละหึ ออสการ์ถามยิ้มยิ้ม สายแก้วชำเลืองมองหน้าเขา หล่อนบอกไม่ได้ว่าเอมิลิอาโนมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างดูเขาเก็บความรู้สึกได้เป็นอย่างดีเมื่อตอบว่า คงไม่สนุกหรอกครับอาจารย์จวนเวลาละผมต้องขอตัวสักที สายแก้วมองไปยังหน้าผาสูงตรงข้าม ทะเลเริ่มมืดลงทุกทีแสงไฟที่สาดจับชะง่อนหิน และเขาทั้งสองด้านดูสว่างไสวเจิดจ้าราวกับกลางวัน อาหารมื้อเย็นเพิ่งจะเริ่มบริการหล่อนนั่งอยู่บนระเบียงซึ่งมีนักท่องเที่ยวรายล้อมอยู่เต็มไปหมดแทบจะทุกๆโต๊ะ จากที่นั่นหล่อนมองเห็นคลื่นที่ซัดขึ้นลงเป็นจังหวะข้างล่างระหว่างช่องแคบของหน้าผาทั้งสองด้านดูเป็นไอขาวเมื่อต้องแสงไฟเต็มที่ทั้งซ้ายขวา สายแก้วไม่อยากมองขึ้นไปบนชะง่อนหินนู่นเลยสักนิด แต่ก็อดชำเลืองไม่ได้มันตื่นเต้นและหวาดเสียวคละกันไปอยู่ในอารมณ์และความรู้สึกขณะนั้น ถ้าคนกระโดดจะไม่ใช่เอมิลแล้วก็หล่อนคงจะสนุกกว่านี้แยะนัก ปาสกวันยืนมองอยู่ที่ทางเดินซึ่งลาดลงไปสู่ที่ราบแคบๆจัดไว้สำหรับคนดู สามทุ่มสิบนาที หล่อนเห็นเอมิลอยู่บนชะง่อนหินทั้งเนื้อทั้งตัวมีแต่กางเกงอาบน้ำตัวเดียว เขายืนนิ่งเหมือนรูปปั้นชั่วครู่หล่อนก็เห็นเขาทำสัญญาณไม้กางเขน ชั่วอึดใจต่อมา ร่างสูงเพรียวนั้นก็พุ่งตัวละลิ้วลงสู่ช่องเขาด้านล่างที่มีน้ำทะเลกำลังซัดขึ้นเต็มที่ สวยงามและตื่นเต้นจนหล่อนเกือบจะลืมหายใจก็ว่าได้เมื่อพาตัวเองมาชะโงกอยู่ตรงบันไดชั้นล่างสุด แล้วหล่อนก็มองลงไปข้างล่าง ดูเหมือนใครๆก็จะคอยดูเช่นกันว่าเขาจะโผล่ขึ้นจากพื้นน้ำข้างล่างหรือไม่ เขากลับขึ้นมาจริงๆหล่อนเห็นเขาโบกไม้โบกมือให้คนดูที่ปรบมือกราวใหญ่อยู่ข้างบน นั่นแหละสายแก้วจึงเห็นปาสกวันทรุดตัวลงนั่งบนไม้ยาวที่ระเบียงเสียงเขาถอนใจดังเฮือก เอมิลจะต้องกระโดดอีกกี่ครั้งจ๊ะปาสกวัน หล่อนถามเขา ผมก็ไม่ทราบครับ เขาส่ายหน้า คืนหนึ่งก็กระโดดกันสี่ครั้งอาจจะมีสองสามคนผลัดกัน เขาทำงานกับพวก คลาวาดิสต้าเหมือนเสมอเสมอหรือจ๊ะ หล่อนตั้งคำถามต่อไปอีกจนได้ ครับเขาเคยทำงานที่นี่แล้วก็ตั้งแต่ยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีต้นๆนู้น ผมใจไม่ดีไปเองไม่อยากให้เขาทำอย่างนั้นถึงเรื่องไปเป็นปีกาโดอะไรนั่นก็เหมือนกันเถอะ พอเขาเขียนหนังสือจบได้เงินก้อนใหญ่ที่โรงพิมพ์ตกลงจะให้ เขาคงเลิกทำงานพวกนี้ก็ได้ ปาสกวันหัวเราะหึหึเขานิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะเปรยว่า ผมอยากให้เขามีครอบครัวมีลูกมีเมียสักทีถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ บางทีเขาอาจจะห่วงคนข้างหลังเลิกสนุกกับความตายแบบนั้นก็ได้ ทรายแก้วไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งถึงเพียงนั้นหล่อนมีแต่ความเห็นอกเห็นใจเขาอย่างมากมายชนิดตัวเองก็นึกไม่ถึงทีเดียวว่าจะรู้สึกรู้สาไปได้ถึงเพียงนั้น นึกมาถึงตรงนี้หล่อนก็ดีใจอยู่เงียบๆที่จะมีโอกาสช่วยเขาทำงานเกี่ยวกับวิชาโบราณคดีที่หมู่บ้านชานเมืองเตโพสตาลานในอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าต่อมานี้ ถ้าหนังสือเล่มนั้นสำเร็จลงด้วยดี เอมิลก็จะเป็นเจ้าของคอกม้ามีม้าหลายๆตัวอย่างที่เขาฝันไว้เสียที หล่อนไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดปาสวันจึงมีสีหน้าสีตากังวลเสียเหลือเกินกับงานพิเศษของน้องชายที่เขาทำอยู่เวลานี้ เถอะแม้มันจะน่ากลัวน่าหวาดเสียวก็เพียงชั่วคราวเท่านั้นนี่นา จบ บทที่ห้าสิบ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ